ศิวิไลทำยากไหมคะ
ศิวิไลทำไม่ยากเลยครับ จากประสบการณ์ผมกว่า 20 กว่าปีในธุรกิจนี้นะครับ ผมมองว่าโมเดลธุรกิจศิวิไลเป็นโมเดลธุรกิจที่ประยุกต์แล้ว เราเป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่เรามีสินค้าหลากหลายนะครับ มีสินค้าอุปโภคบริโภคจับต้องได้นะครับ เข้าถึงกลุ่มผู้บริโภค จริงๆแผนธุรกิจของศิวิไลเป็นแผนธุรกิจที่เข้าใจง่ายนะครับ เป็นแผนธุรกิจที่สั้นๆนะครับ และที่สำคัญคือในการทำธุรกิจศิวิไลเนี่ยไม่ได้ต้องการทักษะที่สูงนะครับ ทุกๆคนสามารถเข้าถึงและทุกๆคนสามารถทำได้ ไม่ว่าท่านจะเป็น คนที่เคยทำงานผ่านมีประสบการณ์ในธุรกิจประเภทไหนมาก่อน สามารถเข้ามาเป็นสมาชิก แล้วก็สามารถแนะนำบอกต่อพูดง่ายว่าท่านเจอสิ่งที่ดี ท่านชอบ ท่านสามารถพูดคุยบอกต่อได้เลยนะครับ และที่สำคัญเรายังมีระบบการพัฒนาสอนงานด้วย แล้วก็ในระบบของเรายังพัฒนาเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือนะครับวิดีโอนะครับ เครื่องมือต่างๆ ที่ช่วยในการทำการตลาดได้ง่ายขึ้นนะครับ ทุกคนสามารถเข้ามาใช้เครื่องมือด้วยกันได้